ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ ทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็จะมา test เสียงนะครับส่งงานลูกค้านะครับเป็นชุด สิบ นิ้วนะครับไม่มีคาราโอเกะนะครับแต่เป็นชุด power amp ลูกค้าขอเพิ่มกำลังวัตต์นั่นเองนะครับในชุดนี้ก็จบไปในราคา แปดพัน นะครับห้าร้อยบาทนะครับ <laughs> ก็มีลุ้นราคาเหมือนกันนะครับผม <laughs> ครับก็ลูกค้าครับท่านนี้ก็เป็นลูกค้าบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ ก็อยู่ บ้านเรือนก็ต่างบ้านนะครับ ต่างหมู่บ้านนะครับ อยู่ใน เขตพื้นที่นะครับ จังหวัดเดียวกันนะครับ ก็ไม่ไกลไม่ไกลไม่ใกล้ไม่ไกลกันเองนะครับ ก็สั่งเข้ามาเพิ่มเป็นชุดที่ สองนั่นเองครับชุดแรกที่พี่แกสั่งก็จะเป็นชุดแนวสีนี้เลยนะครับ ผมก็ไฟสีนี้เหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นคาราโอเกะนะครับแอมก็จะเป็นตัวรุ่นก่อนๆที่ผมทำในราคา แปดพันเจ็ดร้อย นะครับแต่เซตนี้ พี่แกขอเพิ่มกำลังวัตต์แอมขึ้นนะครับ ก็สุดติ่งเหมือนกันนะครับ ผมก็ในงบที่ไม่บานนะครับ ผมจบที่ราคา แปดพัน ห้าร้อย บาทนะครับ ไม่มีคาราโอเกะนะครับ ผมในเซตนี้นะครับ ครับก็ เป็นเซตนะครับสิบนิ้วนะครับ ดอก sub นะครับเป็นสิบนิ้วนะครับโครงหล่อนะครับแม่เหล็กหนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับ จำนวนหนึ่งดอกนะครับไว้คู่แม่เหล็กสองก้อนนะครับในเซตนี้นะครับเล่นคู่กับแสงกลางนะครับ แปดนิ้วนะครับหน้าม่วงหมวกแคปล่าแม่เหล็กหนึ่งร้อยยี่สิบไว้สามสิบห้านะครับจำนวนหนึ่งคู่นะครับแล้วก็เสียงแหลมนะครับ หนึ่งคู่นั่นเองนะครับ ส่วนระบบครับก็จะมีนะครับ pre เจ็ด band นะครับแยก sub อิสระนะครับหนึ่งตัวนะครับเล่นคู่กับ เครื่องเล่นบลูทูธนะครับ ฟังก์ชันจะมี ยู เอส บี Memory Card เอ ยู เอ็กซ์ นะครับหนึ่งเครื่องนะครับ แล้วก็ผมก็จะทำเป็นพอร์ต Input นะครับเอาไว้ลูกค้าร้องคาราโอเกะในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ หรือสัญญาณที่ต้องการนำเข้ามาเป็นสมาร์ททีวีหรือสมาร์ทโฟนนะครับ หรือว่ากล่องสัญญาณดาวเทียมนะครับที่เราใช้ประจำวันนะครับ ที่เราต้องการให้ชุดนี้เป็นชุดขยายเสียงก็ได้นะครับ ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น สวิตช์ปิดเปิดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวัดโวลต์นะครับให้ลูกค้าเช็คไฟเวลาเราเล่นแรงๆนะครับผม ส่วนงานตู้นะครับก็จะเป็นงานสีเดิมๆที่พี่แกเคยสั่งไปนะครับ ก็เป็นงานสีครีมนะครับ ตัดด้วยสีดำนั่นเองนะครับ ไฟก็จะเป็นโทนสีเหลืองอ่อนนะครับ หรือสีส้มนั่นเองนะครับหรือต้องการเรียกกันนะครับ ครับพัดลมนะครับก็จะเป็นพัดลมห้านิ้วนะครับ ที่ผมทำให้ลูกค้านะครับ ระบายความร้อนจากด้านบนออกมาช่องลมด้านล่างนะครับอ่าตัวนี้แหละครับผมเย็นๆนะครับลมมาแรงๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตหูกระต่ายนะครับ เอาไว้ให้ลูกค้าเชื่อมต่อกับแบตเตอรี่รถยนต์นะครับสิบสองโวลต์นะครับ ผมทำเป็นน็อตหูกระต่ายให้นะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้าเชื่อมต่อกับแบตเตอรี่รถยนต์ได้ง่ายและเร็วขึ้นในเวลาที่ไม่มากนะครับ ปลั๊กไฟนะครับ พร้อมเสียบไฟบ้านเล่นเลยนะครับเซตนี้ ระบบด้านในก็จะเป็นแอมนะครับ class เอ บี สี่ Channel นะครับ สามพัน วัตต์หนึ่งตัวนะครับ แยก sub เสียงกลางอิสระนะครับแล้วก็จะมี switching อยู่ด้านในนะครับ วันนี้ก็มารีวิว ค่อนข้างที่จะ รวดเร็วพอสมควรนะครับ เพราะว่าต้องแพ็คของด้วยนะครับผม ครับก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้านะบ้านใกล้เรือนเคียงครับจังหวัดเดียวกันนะครับก็ขอขอบคุณพี่ชายนะครับสุดหล่อนะครับ ก็บริการรถตู้นะครับ วี ไอ พี นะครับท่องเที่ยวนะครับทั่วไทยนะครับผมก็ ติดตามได้นะครับผมในผลงานของแกนะครับเฟซนะครับเจริญตานะครับรถตู้นะครับผม ครับ เดี๋ยวเรามา test เสียงฟังด้วยกันเลยนะครับในเซตนี้นะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อดูผลงานชิ้นต่อไปและเป็นกำลังใจในการทำงานนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงด้วยกันเลยครับในเซตนี้นะครับ
Dancing all night long, get up on the floor, dancing to the break of dawn, get up on the floor, dancing to the break of dawn, get up on the floor, dancing all the time, but baby you on my mind, and I don't know why, but the feeling is fine. Can't you see, honey, you are for me. We were meant to be. Dancing in the moonlight, gazing at the stars so bright, holding you until the sunrise, sleeping until midnight. Get up on the floor, dancing all night long. Get up on the floor, dancing to the break of dawn. Get up on the floor, dancing to the break of dawn. Get up on the floor, dancing, dancing is what you do. Dancing's what I think of you. Dancing's what clears my soul. Dancing's what makes me whole. Dancing is what you do. Dancing's what I think of you. Dancing's what clears my soul. Dancing's what makes me whole. Every time when I look in your eyes, I smile with pride, happy that you're mine. Joy and love, your love is true. I know you are the best thing that has happened to me. Get up on the floor, dancing all night long. Get up on the floor, dancing to the break of dawn. Get up on the floor, dancing to the break of dawn. Get up on the floor, dancing, dancing is what you do. Dancing's what I think of you. Dancing's what clears my soul. Dancing's what makes me whole. Dancing is what you do. Dancing's what I think of you. Dancing's what clears my soul. Dancing's what makes me all the time. But baby, you on my mind, and I don't know why, but the feeling is fine. Can't you see, honey, you are for me.
ครับก็เทสเสียงนะครับส่งงานลูกค้านะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ดึกพอสมควรนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเกรงใจนะครับข้างบ้านนะครับพอสมควรนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้านะครับทางจังหวัดเดียวกันนะครับซึ่งอยู่จังหวัดมุกดาหารนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงนั่นเองนะครับอยู่ต่างหมู่บ้านนะครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่ชายสุดหล่อนะครับที่สั่งเข้ามาเป็นชุดที่สองนั่นเองนะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับข้อมูลการติดต่ออยู่ในข้างล่างคลิปนี้เลยครับผมขอขอบคุณครับ